สวัสดีครับ ก็วันนี้จะพามาดูสูตร เลขล่างสองตัวล่างนะครับ จะมีสองสูตรนะครับจะทำให้ดูสูตรแรกก่อนนะครับ สูตรแรกครับจะเป็นเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ จะใช้หลักร้อยบนนะครับ บวกกันห้าครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เดินหน้าอีกสองตำแหน่งนะครับ สี่ บวกกันห้าครั้งครับสี่ ห้า ยี่สิบครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับ ใช้ สี่ ห้า หกนะครับ งวดต่อมาครับรางวัลออกหกสามนะครับหกเข้านะครับ งวดต่อมาครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ห้าบวกสี่ได้เก้าครับ ก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งครับ งวดต่อมาครับรางวัลออกหนึ่งสี่ครับ เลขหนึ่งก็มานะครับ งวดต่อมานะครับได้เก้าครับหลักร้อยครับเก้า ห้า สี่สิบห้าครับบวกกันได้ มาบวกสี่ครับ ก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่งครับเหมือนเดิมครับ งวดต่อมาครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับ ก็ใช้สี่ ห้า หกนะครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกแปดห้านะครับ งวดต่อมาครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้าบวกสี่ได้เก้าครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ เลขเก้าเข้ามาที่ หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมาครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าครับห้าบวกสี่ได้เก้าครับก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งครับ จะเป็นเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับทีนี้เราก็จะมาใช้ อีกสูตรหนึ่ง ที่เคยใช้มาก่อน หรือว่าหลายท่านอาจจะเห็นมาแล้วตาม เฟซบุ๊ก ที่เขาแชร์กันตอนนี้ ก็จะใช้หลัก สิบล่างกับหน่วยล่างครับบวกกันแล้วก็บวกในห้าของที่ครับ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามครับ ก็จะใช้ เลข สามกับสี่นะครับเป็นเด่น นี่ครับรางวัลงวดต่อมาครับ ออกที่หกสามนะครับ เข้าหกสาม งวดต่อมาครับ เราก็จะใช้ เริ่มครับ หกบวกสาม บวกห้าคงที่ครับ เก้าบวกห้าได้สี่ครับ เป็นสี่กับห้านะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกที่หนึ่งสี่นะครับ ก็เข้าครับ หนึ่งสี่ครับ <coughs> งวดต่อมาครับหนึ่งบวกสี่บวกห้าคงที่ครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์นะครับ เป็นศูนย์หนึ่งครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกเก้าหนึ่งครับ ก็เข้าครับเก้าหนึ่ง งวดต่อมาครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบครับบวกห้าคงที่ครับได้ห้านะครับ ก็จะเป็น ห้ากับหกนะครับ <coughs> งวดนี้มาแค่ตัวชนนะครับรางวัลออกแปดห้าครับ ชนที่ห้าครับชนที่ห้ากับหก มาที่ห้านะครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกห้าได้สิบสาม สามบวกห้าได้แปดนะครับ วันนี้เราก็จะได้แปดกับเก้านะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกแปดเก้าล่างครับ สูตรนี้เข้าทั้งทั้งสิบกันหน่วยนะครับ สูตรนี้เข้าหลักหน่วยนะครับ วันนี้ครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดนะครับ บวกห้าคงที่ครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับ เป็นสองกับสามนะครับ จัดชุดที่ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามครับ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับเป็นหกชุดนะครับ สองตัวล่างรัฐบาลไทย วันนี้ได้เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับ ประจำวันที่สิบเจ็ด เดือน มกราครับเดือนหนึ่ง หกเจ็ดนะครับ ในส่วนตัวนี้ครับ หนึ่งสามนี่เป็นเลขที่ออกยากมากครับ แทบไม่เคยออกเลยนะครับไม่เคยเห็นออกเลยครับ เคยเห็นออกบนงวด น่าจะ สองสาม ปีก่อนครับออก สามหนึ่ง ก็ถ้า ไม่ชอบครับ ตัดออกได้ครับ ผมตัดเลยแล้วกันครับหนึ่งสามออกยากมาก ก็จะเหลือเด่น ห้า ตัวนะครับ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งสอง นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เดินมา ห้า งวดแล้ว ไม่รู้ว่าสูตรจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ที่ทำสูตรมาก็อยากให้สูตรมันเข้าตลอดนะครับ ไม่มีใครอยากให้สูตรหลุดนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า สิบเจ็ด มกราคมนี้ ล่างครับ รัฐบาลไทยจะมาตามนี้หรือเปล่าครับ ขอโชคดีนะครับ สวัสดีครับ